กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 28 นวดต้นขา รุ่งเช้า คำหวานตื่นขึ้นมาก่อน พร้อมๆกับขนอ่อนที่ลุกสู้ จากลมหายใจของคนที่เพิ่งทำให้เธอโมโหไปเมื่อคืนนี้ แต่คำหวานก็ต้องขอบคุณเขาด้วย เพราะอีกฝ่ายคอยปกป้องเธออยู่ ทว่าคำหวานก็ตั้งสติได้ว่า เธอควรจะถือโอกาสนี้หลบหนีคำหวานค่อยๆแกะมือที่กอดเอาไว้ออก พยายามถอนตัวออกมาให้เร็วที่สุด เธอลุกขึ้นนั่ง ก่อนจะค่อยๆย่องไปที่ประตูทางออก คำหวานพยายามจะคลายล็อกประตูให้เบาที่สุด ถ้าหนีคราวนี้พี่ปล้ำหวานจริงๆนะคะ ไม่หยุดเหมือนเมื่อคืนอีกนะ ไพลินรู้สึกตัวตั้งแต่แม่สาวหน้าหวานเอามือออกแล้ว แต่แค่อยากจะพิสูจน์ดูว่าคำหวานจะทำอะไรต่อแค่นั้นเอง ฮึก็ลองดูสิถ้ากล้า เธอเกลียดมากกับคำขู่นี้ คำหวานหันหน้ามาเท้าเซเอลใส่ไพลิน มันเป็นอะไรนักหนา เห็นเธอตัวเตี้ย เขาก็เลยเห็นเธอเป็นทาสหรือยังไงกัน เอะอะจะจับปล้ำท่าเดียวเลยอย่างนั้นหรอ ก็ลองหนีจากพี่สิคะ แล้วจะรู้ว่ารอบเนี้ยพี่จะกล้าหรือเปล่า ไพลินหันหน้านอนตะแคงไปหาคนที่กำลังหนี แววตาที่แสดงออกนั้นบ่งบอกว่าคราวนี้คำหวานไม่รอดหรอก หวานจะหนีไปยังไง พี่ถามหน่อย รู้หรอว่าพี่เอากุญแจรถไปซ่อนไว้ที่ไหน ถ้าจะเดินไปก็น่าจะมืดพอดีนั่นแหละ หรือไม่ก็สัตว์ป่าก็คงเอาหวานไปกินก่อนละมั้ง พอไปถึงปากทาง ถ้าเจอคนไม่ดีจับไปอีกละ เลือกเอาสิ หวานอยากจะเป็นเมียใคร ระหว่างคนสวยแบบพี่ หรือว่าหวานอยากจะเป็นเมียโจรผู้ชายหื่นกาม คนที่หวานไม่รู้จัก ฉันไม่เอาใครทั้งนั้น ส่วนคุณเองก็ชั่วไม่ต่างกับโจรคนอื่นหรอก แล้วที่สำคัญ ฉันเลิกรักคุณไปนานแล้ว รู้เอาไว้ซะ จางพี่ก็ไม่เชื่อ ไพลินลุกขึ้นมาพับที่นอน ก่อนจะเอาผ้ามัดมือสาวหน้าหวานต่อ จากนั้นก็พากันออกไปทำธุระที่ด้านนอก เมื่อไหร่จะเลิกมัดฉันสักที คำหวานเจ็บไปทั้งข้อมือ ถึงแม้จะมัดไม่แน่นก็เถอะ แต่มันก็รู้สึกไม่สบายนี่ เธอว่าขึ้นหลังจากทานข้าวเช้าด้วยกันเสร็จแล้ว โจรชั่วไพลินก็ให้เธอป้อนข้าวอีก ไม่มีมือมีเท้าจะกินเองหรือยังไงกัน เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นง่อย แต่เท่าที่ดูก็ปกติครบ32 ไม่ได้มีส่วนไหนพิการเลยสักนิด เมื่อหวานกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับพี่ ซึ่งไพลินเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แม่เลี้ยงจะยอมรับตัวเองเหมือนเดิม อีกคนเอาแต่ตราหน้าว่าไพลินเป็นโจรสันดานชั่ว คนสันดานโจร คนสันดานเลว โจรชั่ว คนเลว คนชั่ว สารพัดนานาที่จะสรรหามาเรียก ฝันไปเถอะ แล้วเมื่อไหร่ข้าวเช้าจะกินเองสักที เป็นง่อยหรือว่าพิการตรงไหนไม่ทราบ พิการที่หัวใจไง ก็เมียไม่รัก ว่าแล้วไพลินก็ชี้ไปที่หัวใจของตัวเอง ตอบซะเสียงดังฟังชัด จากนั้นก็หันกลับมายิ้มยั่ว แม่สาวหน้าหวานยอดขมองอิ่ม อย่ามาหยาบคายกับฉันนะ ฉันไม่ใช่เมียคุณ เฮ้ย ไปทำงานดีกว่า ขี้เกียจเถียงกับเมีย เถียงไปพี่ก็แพ้ตลอดนั่นล่ะ ไพลินแบกจอบแล้วเดินไปทำงานต่อ เมื่อเช้าลงเมล็ดผักเสร็จแล้วได้หลายแปลง ต่อไปก็ดอกไม้ ก็แม่เลี้ยงชอบดอกไม้ ไพลินจะปลูกไม้ประดับเอาไว้ให้เขาดูแลเล่น จะได้ไม่เหงา เผื่อแม่เลี้ยงอยากจะลองลงมือทำเองบ้าง คำหวานเลิกนอนหงาย พออีกคนจากไปแล้ว เธอโดนทั้งมัดแขนมัดขา จากนั้นก็ยังถูกบังคับให้นอนมองดูอีกคนทำงานอีก ไพลินเตรียมดินสำหรับแปลงดอกไม้เสร็จแล้ว จากนั้นก็กลับมานั่งพัก ตอนนี้ตะวันเริ่มจะตรงหัว ช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นเวลานอนกลางวันของคนทั้งสอง แต่ว่าวันนี้มันร้อน ไพลินน่ะ ควรจะชวนแม่เลี้ยงไปลงเล่นน้ำดีกว่า หวานคะ ตื่นเถอะ ไปเล่นน้ำกันหรือเปล่า ไพลินสะกิดคนหลับให้ลุกขึ้น ชวนไปทำกิจกรรมด้วยกัน ไพลินยังเดินสำรวจที่นี่ไม่รอบ วันนี้หลังจากเล่นน้ำแล้ว เธอจะพาแม่เลี้ยงไปเดินสำรวจกันแถวๆนี้ ตอนเย็นค่อยกลับมาบ้าน ไม่เอา ฉันกลัวปลาตอดอีก คำหวานจะไม่ไปเด็ดขาด เธอกลัวปลาตอด อีกอย่าง เธอกลัวว่าไพลินจะแกล้ง แล้วจับเธอกดลงน้ำ ถ้าเกิดเธอขาดอากาศหายใจตายล่ะ ไพลินยิ่งผีเข้าผีออกอยู่ด้วย ไปเถอะนา แล้วคำหวานก็โดนบังคับอีกจนได้ พวกเธอนุ่งกระโจมอก ก่อนที่ไพลินจะพาเดินเลาะไปตามลำธาร เลือกเอาช่วงที่น้ำตื้นที่สุด แค่หน้าแข้งของไพลินเท่านั้น ทว่ามันสูงเท่าเข่าของคำหวาน แกมัดมือฉันสิ มัดแล้วจะเล่นน้ำยังไงล่ะ สาวหน้าหวานไม่เข้าใจหรอก แล้วจะชวนเธอมาเล่นน้ำทำไมกันล่ะ ถ้าจะมัดมือมัดเท้าแบบนี้ ทำไมไม่มัดเธอเอาไว้บนฝั่ง แล้วให้นั่งมองตัวเองเล่นแทนล่ะ ไม่ค่ะพี่จะแก้ให้แค่เท้าแล้วก็พี่จะเล่นน้ำให้หวานเอง ไพลินอาสาทำให้สาวหน้าหวานเองทั้งหมด ฉันไม่ต้องการ นั่นคือคำตอบของคำหวานแล้วเธอก็ต้องทนให้อีกคนเล่นน้ำให้เล่นน้ำแบบไหนนะหรอก็คำหวานนั่งนิ่งๆแล้วให้ไพลินจับวิดน้ำใส่ตัวแล้วคำหวานก็เห็นโอกาสเพราะเธอหย่อนมือลงไปในน้ำคำหวานจับเอาก้อนหินได้คอยดูเธอเธอจะเอาก้อนหินนี่ฟาดหัวไพลินให้สลบจากนั้นเธอจะวิ่งกลับไปหากุญแจรถ คำหวานนับ1 ถึง 10ในใจแล้วเธอใช้โอกาสที่ไพลินก้มลงไปล้างหน้าคำหวานคว้าหินขึ้นมาจากนั้นก็เขวี้ยงใส่อีกคนทันที ทว่าไพลินหลบได้ทันแล้วเธอสังเกตเห็นแม่เลี้ยงนิ่งผิดปกติเพราะส่วนมากสาวหน้าหวานจะโวยวายเพราะถูกไพลินลวนลามนะสิโชคดีที่หลบได้ไม่งั้นพ่อหัวแตกแน่ๆเลยแต่ไพลินก็ไม่เก่งพอที่จะหลบได้ทั้งหมดปลายหินที่เธอหลบไม่พ้นนั้นมันบาดหางคิ้วงามจนเลือดไหล เกิดช่องว่างระหว่างการสนทนาความเงียบคือคำตอบไพลินคิดว่าเธอต้องสั่งสอนแม่เลี้ยงให้รู้สำนึกอีกฝ่ายกล้าทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นี่แม่เลี้ยงกะจะฆ่าเธอให้ตายเลยเหรอถ้าหลบไม่ทันมีหวังอาจจะสมองกระทบกระเทือนเลยก็ได้นะส่วนสาวหน้าหวานนะเหรอเธอรู้สึกผิดเป็นอย่างมากคำหวานเห็นเลือดที่หัวคิ้วเขาแล้วเธอก็ยิ่งอยากจะร้องไห้เธอทำรุนแรงเกินกว่าเหตุและเริ่มจะสงสารเขาแล้ว มันนี่ ไพลินดึงสาวหน้าหวานขึ้นจากน้ำจากนั้นก็ฉุดกระชากลากถูให้เดินตามทางพอมาถึงบ้านไพลินก็ดึงอีกคนขึ้นบ้านเรียบร้อยเธอเหวี่ยงสาวหน้าหวานลงบนพื้นหันไปลงกลอนประตูหันมาเสร็จเธอก็ถอดผ้าถุงที่เปียกน้ำออกทั้งหมด ไพลิน อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอโทษ คำหวานก้มหน้าหลบเธอไม่อยากมองรูปร่างเย้ายวนพวกนั้นใช่เธอยังรักไพลินอยู่ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบรับต่อสิ่งเร้าแต่เธอก็ต้องหักห้ามหัวใจก็ในเมื่อถ้าทำไปแบบนั้นคำหวานจะกลายเป็นชู้อย่างเต็มขั้นเธอได้ตาก้มหน้าสำนึกผิดพร้อมๆกับพนมมือไหว้อีกคน พี่ไม่ให้อภัยต้องหาอะไรมาแลกพี่ถึงจะยอม ไพลินเห็นแม่สาวหน้าหวานสำนึกผิดหัวใจดวงน้อยๆที่เฝ้ารักเขามันก็เริ่มอ่อนยวบลงแล้วจากที่จะลงโทษแรงๆก็เหลือเพียงแค่สถานเบาเท่านั้น ให้ฉันทำอะไรบอกมาได้เลย ทำแผลให้พี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกคืนนี้ สุดท้ายเจ้าโจรใจอ่อนก็ยอมสาวหน้าหวาน คำหวานเริ่มลงมือทำแผลแต่กว่าจะได้ทำนั้นเธอก็ต้องจับชีเปลือยใส่เสื้อผ้าซะก่อนกว่าจะจับแต่งตัวได้ก็เล่นเอาคำหวานเหนื่อยหอบก็คนเจ้าเล่ห์บอกว่าเจ็บแผลจนใส่เสื้อผ้าไม่ไหวแผลมันอยู่ที่คิ้วแต่แขนขาก็ใช้ได้ปกติไงแขนขาไร้เรี่ยวแรงไปหมดแบบนี้ล่ะ หวานจ๊ะพี่เจ็บจัง ไพลินเล่นบทคนเจ้าเล่ห์กอดกระชับแม่สาวหน้าหวานขวัญใจเอาไว้แน่นในขณะที่อีกคนทำแผลให้ทุกครั้งที่คำหวานลงน้ำหนักไพลินก็ยิ่งกอดกระชับมากขึ้น โอ๊ยพี่เจ็บอ่ะ รู้แล้ว ก็เป่ามืออยู่นี่ไงสำออยจริงๆเลย คำหวานบ่นไปตามประสาโชคดีที่แผลไม่ลึกมากไม่งั้นก็คงต้องเย็บอีกคนก็คงต้องเข้าไปในเมืองเพื่อหาหมอแค่คิดก็สยองแล้วถ้าไพลินเข้าไปในเมืองคนเดียวเขาต้องขังเธอเอาไว้ในบ้านนี้และพอตกดึกพวกนั้นมาเดินรอบบ้านแล้วคำหวานจะทำยังไงดีล่ะ เสร็จแล้ว คำหวานล้างแผลเสร็จเธอติดพลาสเตอร์ปิดแผลให้เรียบร้อย ไพลินเตรียมการที่นี่ทุกอย่างเป็นอย่างดีของกินของใช้อยู่ได้นานหลายเดือนเลยล่ะมีแต่คำหวานนี่ล่ะที่จะอยู่ไม่นานหรอกสักวันหนึ่งคำหวานจะหนีไปจากที่นี่ให้ได้ถ้าไพลินตามตอแยไม่เลิกเธอคิดว่าเธอจะบินไปหาลินดาที่อเมริกามันซะเลยดูสิเขายังจะกล้าตามเธอไปอีกหรือเปล่าที่นั่นประเทศกว้างใหญ่จางก็ตามหาเธอไม่เจอหรอก ขอบคุณค่ะนอนกันสักงีบไหมพี่ปวดหัวยังไงก็ไม่รู้ โจรหน้าสวยอ้อนเพราะว่าเจ็บแพ้อีกทั้งได้กอดคนแบบนี้มันก็อารมณ์ดีอยู่ไม่น้อยพอเกิดความผ่อนคลายแล้วความรู้สึกง่วงก็มาเยือนซะแล้วล่ะ ได้สิ ไพลินเอาผ้ามามัดมือมัดเท้าของคำหวานไว้ตามปกติก่อนที่จะล้มตัวลงนอนไป หวานทำผิดต้องให้พี่นอนกอดนะเพราะพี่เจ็บแผลต้องการกำลังใจมากๆสำออยจริงๆ คำหวานได้แต่นอนตัวแข็งเป็นหินโจรลามกกำลังลวนลามเธออีกแล้ว หวานนั่นล่ะทำพี่ทำไมล่ะไม่รักพี่แล้วเหรอทำไมถึงกะจะฆ่ากันให้ตาย เจ้าโจรน้อยใจงอนแม่ยอดขมองอิ่มก็เล่นโยนก้อนหินมาคงกะเอาเธอสมองกลับก้อนหินตั้งใหญ่แรงเหวี่ยงมาไม่ใช่น้อยๆถ้าโดนจังๆแล้วคำหวานปล่อยเธอทิ้งไว้ตรงนั้นน่าจะตายจากการจมน้ำก่อนแน่ๆขอโทษแล้วยังไงล่ะคุณจะเอาอะไรอีก ขอโทษไปแล้วไม่รู้ไพลินจะบ่นอะไรนักหนาทว่าคำหวานก็จับมือของเขาแล้วเอามากอดเอาไว้แน่นๆตกเย็นสองสาวทำธุระให้เสร็จจากนั้นก็รีบเข้าบ้านนอนคนทั้งสองรู้ดีว่าพอเย็นย่ำแล้วในบางคืนจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในบริเวณบ้าน ตกลงจะให้ทำอะไรไพลิน สาวหน้าหวานคิดไม่ตกอีกทั้งคงนอนไม่หลับหรอกเพราะเมื่อกลางวันนี้คำหวานนอนเต็มอิ่มแล้ว <laughs> หวานใจเย็นๆสิพี่กำลังจะบอกอยู่นี่ไงล่ะ ไพลินหัวเราะคิกคักพอใจที่สาวหน้าหวานทวงถึงงานที่ต้องทำแหมคำหวานช่างเป็นคนดีโดยแท้ ลีลาฉันไม่ทำให้แล้ว ลีลาท่ามากน่ารำคาญที่สุดคำหวานพลิกกายนอนหันหลังให้เขาก่อนที่จะเอาผ้าห่มขึ้นคลุมโปงตอนนี้โจรชั่วเข้ามานอนในมุ้งกับเธออย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว บอกแล้วค่ะมานาบเอ้ยมานวดต้นขาให้พี่หน่อย เฮ้ยแค่นี้นี่เองคำหวานไม่ได้เห็นถึงความผิดปกติใดๆเพราะการนวดต้นขามันก็เป็นแค่การนวดไม่ใช่หรอเรื่องแค่นี้ทำไมต้องลีลาด้วยล่ะแค่นวดต้นขามันจะไปยากอะไรกัน เริ่มเลยไหม เริ่มเลยแต่ถอดผ้าถุงพี่ออกก่อนนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ